สวัสดีค่ะเพื่อนๆเทปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นขอเห่อเสื้อผ้านะคะเพราะว่า2วิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเปิดกล่องแล้วก็เป็นขอเห่อเกี่ยวกับเครื่องสำอาง beauty product ไปซะก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเลี่ยนนะวันนี้ก็เลยเอาเทปวิดีโอขอเห่อเสื้อผ้ามาจริงๆก็ไม่ใช่แบบสไตล์แฟชั่นอะไรมากมายเป็นสไตล์ของซารี่เนี่ยแหละแต่ว่าซารี่คิดว่ามันสวยดีนะคะก็เลยอยากจะเอามาโชว์ให้ดูนะเผื่อว่าใครชอบเสื้อผ้าสไตล์เดียวกับซารี่จะได้รู้ว่าไปหาซื้อที่ไหนเดี๋ยวซารี่จะหาลิงก์ของทุกชิ้นที่โชว์ในวิดีโอเนี่ยมาใส่ไว้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะเพื่อนๆจะได้ไปดูไปเช็คเผื่อว่าจะได้ดูว่านางแบบเขาใส่ยังไงราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะบางตัวเนี่ยซารี่ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วจำราคาไม่ได้เริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะที่ Zara ก่อนละกันนะก็เป็นคอลเลกชันใหม่ยังมีอยู่ที่ช็อปอยู่นะคะเป็นเสื้อตัวนี้จริงๆมันเป็นเสื้อยืดสีขาวธรรมดามากเลยนะแต่ว่ามันมี detail ตรงนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับเป็น สร้อยอะค่ะแต่ว่าเขายึดติดเอาไว้กับเสื้อเลยคือถ้าเกิดว่าเป็นสร้อยที่มีน้ำหนักหนักมากเนี่ยสลิจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันทำให้ปวดคอเนอะเวลาที่ซื้อสร้อยที่มันดูใหญ่ๆแบบนี้ค่ะก็ต้องจับดูน้ำหนักด้วยว่ามันหนักไหมนะคะแต่ว่าอันนี้เขาผูกติดมากับเสื้ออยู่แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะทำให้เมื่อยคอหรือเปล่าจริงๆเป็นเสื้อธรรมดาเองนะคะแล้วก็เก๋ไก่นิดนึงก็คือด้านหลังมี detail เป็นกระดุมสีทองตรงนี้ค่ะ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้ถ้าเวลาที่เพื่อนๆซื้อมาต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าตัวแรกที่สลีได้มาเนี่ยเจ้าตัวพลอยตรงนี้ค่ะมันหลุดไปอันนึงแล้วหาไม่เจอก็เลยต้องเก็บใบเสร็จดีๆนะแล้วก็เอาไปเปลี่ยนกับที่ทางร้านได้ถ้าเกิดว่าเรามีใบเสร็จนะคะก็น่ารักดีตัวนี้นะเสื้อจาก Zara อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเสื้อตัวนี้ค่ะเป็นเสื้อธรรมดาเลยเป็นแบบเดียวกับที่เพื่อนๆเคยเห็นสลิใส่ในวิดีโอค่ะที่เป็นอันนั้นเป็นสีขาวแล้วก็จะมีลายเป็นแถบน้ำเงินแต่ว่าอันนี้เป็นสีน้ำเงินลายแถบขาวก็บอกแล้วสลิเป็นคนแบบน่าเบื่อ <laughs> ซื้ออะไรก็ซื้อคล้ายๆกันนะคะแล้วก็แขนก็จะเป็นประมาณเท่าข้อศอกนะตรงนี้สลิว่ามันมี detail ตรงนี้เขาจับริมผ้าสวยดีค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะเบอร์ที่สลิใส่ก็เป็นเบอร์ L นะคะราคาตัวนี้อยู่ที่690เนื้อผ้าดีนะเวลาที่เราซื้อเสื้อผ้า basic แบบนี้เราต้องดูว่าเนื้อผ้ามันดีไหมนะคะถ้าเกิดว่าเนื้อผ้ามันดีสมราคาและคิดว่าแบบซักไปแล้วมันจะไม่หดไม่ยืดเนี่ยแล้วราคาโอเคก็ซื้อเหอะสำหรับสลี่นะสลี่ว่า basic แบบนี้ราคา690ที่เราสามารถเอามา mix and match กับตัวอื่นๆได้แล้วก็ถึงแม้มันจะดูเป็นธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราใส่เครื่องประดับใส่สร้อยอะไรเงี้ยมันก็ดูเก๋ไก๋ขึ้นมา สลี่ว่ามันราคาโอเคอะค่ะแล้วผ้าก็โอเคด้วยถัดมานะก็จะเป็นชุดแสก2ตัวนะคะที่ได้มาจาก Zara ตัวแรกก็จะเป็น อันนี้นะคะเป็นสีดำนะแล้วก็มี detail ตรงคอตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่เครื่องประดับอะไรมากมาย เป็นแขนกุดค่ะ แต่ว่าซารี่ชอบทรงของเขาเพราะว่าทรงมันเป็นทรงตรงอะนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยความน่ารักของเขาเนี่ยก็คือซารี่ชอบชุดแสกที่แบบว่ามีกระเป๋า เพราะว่ามันจะแบบน่ารักดีเอามือใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เป็นทรงที่แบบทรงปล่อยอะค่ะ ค่อนข้างน่ารักแบบชิลๆดีนะ อีกตัวหนึ่งเป็นชุดแสกเหมือนกัน ก็เหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นี้เลย เพียงแต่ว่าเป็นสีขาว ตัวนี้เนี่ยสีขาวแล้วก็มีสีเขาเรียกว่าน้ำตาลนูดเนื้อนะคะ อยู่ด้านล่างต่อลงมา น่ารักดีค่ะ เวลาใส่กับรองเท้าสีน้ำตาล หรือว่าใส่กับรองเท้าเวชค่ะ เป็นส้นตึกสีน้ำตาล สีบรอนซ์อะไรแบบนี้เข้ากันน่ารักชิลๆดี มาถึงที่ร้าน Forever21 มั่งนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นชุดแสกนะคะ ที่เขาจัดโปรโมชั่นเหลือตัวละ 500 กว่าบาทนะ 590 ถ้าสาลีจำไม่ผิดนะคะ เป็นชุดแบบว่าเข้ากับสปริงเป็นรู้สึกเป็นในอยู่ในคอลเลกชันสปริงนะ เพราะมันเป็นลายดอกแบบนี้นะ แต่ว่ามันเป็นลายดอกเล็กๆ ก็เหมาะกับคนตัวใหญ่ๆ อย่างสาลีเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มันเป็นสีดำแบบนี้ด้วย มันก็ทำให้ดูแบบตัวเล็กขึ้นมาอีกนิดนึง เขาจ้ำตรงเนี้ยค่ะ ตรงเอวนิดนึงค่ะ มันทำให้ดูมีเอวขึ้นมาด้วย แล้วก็เป็นทรงบานปล่อยๆอย่างนี้ คนที่สะโพกใหญ่ๆ อย่างสาลี่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าใส่ได้อยู่แล้ว ผ้าเป็นผ้ายืดใส่สบายมากๆเลยนะคะ ใส่กับรองเท้าแตะก็ดูชิลๆน่ารักดีนะคะ หาเข็มขัดมาคาด ตรงนี้นิดนึงมันจะได้ดูมีเอวมากยิ่งขึ้น อีกอันนึงที่ได้มาจาก Forever21 ก็คือตัวนี้สาลี่เนี่ยมองหาเดรสสีขาวที่มันเหมาะกับหน้าร้อน แล้วก็แบบว่าเหมาะกับทะเลมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าไม่ถูกใจลองหามาหลายๆ อันแล้วก็ไม่ถูกใจมาเจอเจ้าตัวนี้ถูกใจเลย เพราะว่ามันแบบใช่เลยนะคะ detail มันน่ารักมากๆ แบบมีลูกไม้ตรงคอเนี่ย แล้วก็ตรงแถบเนี้ยคือแบบมี detail เยอะจริงๆอะค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระดุมติดด้านหน้า น่ารักดี มาถึงตรงนี้ก็จ้ำตรงเอวนิดนึง หาเข็มขัดมาใส่นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ถ้าเพื่อนๆจะเห็น มันก็มีลูกไม้อีก น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วสาลี่ชอบตรงที่เขามีซับในด้วย คือมันไม่แบบใส่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเห็นกางเกงในหรือเปล่าอะเนอะ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ เป็นผ้าลูกไม้แบบนี้ น่ารักทีเดียวลองใส่แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับบรรยากาศแบบ summer หน้าร้อนใส่หมวก ใส่รองเท้าแตะเดินเล่นชายหาดไป จริงๆเขามาคู่กันกับเข็มขัดด้วยนะ แต่ว่าเข็มขัดที่เขาให้มานี่มันไม่ค่อยสวยสาลี่ก็จะเอาไป match กับเข็มขัดอันอื่น เป็นเข็มขัดหนังถักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอันนึงจาก Forever21 ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นชุดแสกเพราะว่า อย่างที่บอกว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยสลี่นึกถึงแต่ชุดแสกอย่างเดียวเพราะมันหยิบใส่ง่ายมันใส่สบายแล้วมันแบบ มันพลิ้วๆลมมันโกรกดีนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เป็นแสกชุดนี้นี่ใส่ไปทำงานได้สวยดีสลี่น่ะชอบสีน้ำเงินมากๆเลยนะมันเข้ากันกับผมเห็นปะมันดูเด่นขึ้นมาเลยอะค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะตัวดำแต่สลี่ว่าใส่สีน้ำเงินโอเคนะมันไม่ทำให้เราดูคล้ำขึ้นนะคะแล้วก็ใส่เครื่องประดับที่เป็นสีตัดกันอย่างเช่นสีส้มเนี่ยมันก็จะแบบยิ่งดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะน่ารักดีตัวนี้เป็น detail แบบว่ามันจะผูกด้านหน้านะคะแล้วก็มีลูกไม้ต่อขึ้นมาอีกนิดนึงไปจนถึงด้านหลังเลยค่ะต่อเหมือนกันจนถึงด้านหลังเลยแขนเนี่ยเป็นแขนที่เลยข้อศอกมานิดนึงแล้วก็จ้ำนิดหน่อยนะคะแล้วก็ตรงเอวเขาก็อันนี้ก็เหมือนกันเป็นผ้าต่อตรงเอวหาเข็มขัดมาใส่มันก็จะดูผอมยิ่งขึ้นแล้วผ้าพริ้วมากนะผ้าแบบ พริ้วใส่สบายนิ่มใส่แล้วดูมันเนื่องจากว่ามันพริ้วมันก็จะดูผอมเพรียวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะชอบมากๆเลย แล้วเมื่อกี้อย่างที่สาลี่บอกว่าเจ้าชุดสีน้ำเงินเนี่ยมันเหมาะกับเจ้าเครื่องประดับสีตัดกันก็คือสีส้มนะคะสาลี่ก็เลยได้มาด้วยเจ้าตัวนี้จาก Forever21 เหมือนกัน ใส่แล้วสวยดีเดี๋ยวสาลี่เทียบให้ดู นะคะเวลาใส่แล้วมันตัดกันแล้วมันแบบโอเคอะดูเป็น summer เก๋ๆแต่ไม่เยอะดีอะค่ะแล้วก็จริงๆสาลี่ชอบเครื่องประดับที่ Forever21 นะหนึ่งคือมันถูกสองคือมันแบบเก๋ไก๋น่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะอย่างเช่นเซตแหวนพวกนี้สาลี่ก็ได้มาจาก Forever21 นะได้มาเซตหนึ่งก็ถูกด้วยอยู่ที่ประมาณ100 150 120แล้วแต่ค่ะอันนี้สาลี่ก็จับหลายๆเซตมารวมกันนะคะบางเซตก็จะมีเป็นแบบเป็นหัว มุกแบบนี้เป็นหัวเพชรแบบนี้ก็จะอยู่ในเซตเดียวกันบางเซตก็จะมีเป็นแบบรูปหัวใจแบบนี้ค่ะก็จะอยู่ในเซตเดียวกันอันนี้สาลี่ก็จับมา mix แล้วก็ match กันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นใน Instagram ของสาลี่แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวเนี้ยนะคะจริงๆมันดังมากเลยเมื่อปีที่แล้วนะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมาใส่กับอย่างอื่นมันก็จะดูเข้ากันแบบนี้นะคะได้มาจาก Forever21 เหมือนกันอันนี้รู้สึกจะอยู่ที่290อีกอันนึงกุ๊กกิ๊กน่ารักสาลี่ชอบนะคะเป็น สร้อยข้อมืออันนี้อันละ75 บาทเองแล้วก็มีหัวใจ เป็นหัวใจแบบนี้คือเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นสาลี่ใส่อันนี้นะเป็นหัวใจสี นีออนเนี่ยเหลืองนีออนเนี่ยค่ะแล้วก็สาลี่ชอบก็เลยไปซื้อมาอีกอันนึงเป็นหัวใจ สีชมพูแป้นแบบนี้นะคะกุ๊กกิ๊กน่ารักดีชิ้นสุดท้ายค่ะอันนี้ได้มาจากร้านที่สยามนะคะเป็น Chunky Bracelet แบบนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นอันนี้ที่สาลี่เอามาขอเหอะให้ดู นะคะเป็นสีนี้นะคะแล้วก็ชอบมากจริงๆก็เลยซื้ออีกหนึ่งสีเลยนะอันละ590 บาทร้านอยู่ตรงสยามอะค่ะ ลองไปเดินเดินดูร้านเครื่องประดับตรงสยามร้านใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็ ร้านนี้เขาดีนะถ้าเกิดเพชรหลุดพลอยหลุดเนี่ยเขารับซ่อมนะลองดูถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครื่องประดับที่แบบเราชอบจริงๆแล้วก็ มันเพชรมันหลุดหายไปหรือพลอยมันหลุดหายไปลองเอาไปให้เขาซ่อมดูเขาก็คิด10 บาทเองนะคะเม็ดละ10 บาทลองดูค่ะอันนี้มันแบบ สวยดี นะคะเอามาใส่เข้ากับเดรสที่ซื้อมามันคงเข้ากันดีค่ะวันนี้ดีใจมากที่คนงานข้างบ้านหยุดนะคะก็เลยคิดว่ามีเวลาก็มาอัดวิดีโอเผื่อเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้สาลี่อาจจะยุ่งนิดนึงนะเพราะว่าจะต้องไปสอนหนังสือ5 วันเลยอาทิตย์ละ5 วันเลยแล้วก็จะว่างแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นบางทีอาจจะแบบเหนื่อยแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาได้ทำวิดีโอก็เลยอัดวิดีโอนี้เผื่อไว้ก่อนนะคะแล้วก็อย่างที่สาลี่บอกไว้ตอนต้นถ้าเพื่อนๆอยากรู้ราคาอยากรู้ว่านางแบบใส่แล้วเป็นแบบไหนนะคะก็เดี๋ยวสาลี่ใส่ลิงก์มาให้ที่กล่อง info ด้านล่างแวะไปดูกันละกันลองคลิกไปดูกันละกันนะคะวันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย